กราบสวัสดีพี่น้องที่รักและพระคริสต์ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย และ วันนี้เป็นวันที่3ของเดือนธันวาคมปี 2023 นี่หมายความว่าเราทั้งหลายนะได้เข้าสู่ เดือนแห่งการคริสต์มาสซึ่งเป็น เดือนที่เต็มเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดี บรรยากาศล้อมรอบในห้างสรรพสินค้าในทุกที่ทุกแห่งเราก็ได้ยินเสียงดนตรีที่บรรเลงถึงความชื่นชมยินดีที่ได้รับเสด็จ พระบุตรของพระเจ้า แล้ว ชาวทั่วโลกก็ร่วมชื่นชมยินดี แต่หอมคิดว่านี่ยังเป็นโอกาสที่ดีที่ให้กับ คริสเตียนทั้งหลายนะก็คือพี่น้องของเราแหละ เราต้องร่วมประกาศ ข่าวดีแห่งคริสต์มาส ก็เลยวันนี้หัวข้อว่าให้เราร่วมประกาศข่าวดีแห่งคริสต์มาสเถอะ เรื่องราวที่หอมมาหาเอาจะแบ่งปันจากพระคัมภีร์คือ ลูกาบทที่2ข้อที่8ถึง17นี่เป็นเรื่องที่ทูตสวรรค์ มาแจ้งข่าวดี ให้กับ ผู้เลี้ยงแกะที่ อยู่ใน ทุ่งหญ้า ที่นอกเมือง เบธเลเฮม เมือง ในที่นั่น ทูตสวรรค์ก็ได้กล่าวกับผู้เลี้ยงแกะว่า ทูตสวรรค์องค์หนึ่งกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่านเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลายเพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิด เมืองของดาวิดก็คือเมืองเบธเลเฮมซึ่งเป็นบ้านเกิดของตระกูลของดาวิดแล้วพี่น้องคะ ที่นี่นะได้บอกถึงการประสูติของทารกคนหนึ่งชื่อเยซู เขาเป็น ทายาทของ กษัตริย์ดาวิด แล้วการบังเกิด ของ ทารกคนท่านนี้มีความสำคัญอย่างไร ทำไมจึงต้องแจ้งให้ ชาวผู้เลี้ยงแกะและต้องชาวโลกก็ต้องร่วมชื่นชมยินดีด้วยเพราะว่าในข้อที่14หมู่ทูตสวรรค์ก็ร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์โปรดปรานนั้น เพราะว่าการประสูติของพระเยซูคริสต์ มีเป้าหมายของพระเจ้าอยู่ในนั้น คือพระเจ้า จะผ่านทารกคนองค์นี้เพื่อที่จะนำ สันติสุขมายังชาวโลก สันติสุขมายังชาวโลกนี่เป็น หน้าที่ หรือเป็นพระประสงค์ของ พระกุมาร ได้บังเกิดบนโลกนี้ ทำไม พระกุมารการบังเกิดของพระกุมารซึ่งเป็นข่าวดี ความจริงนะเมื่อเราฉลองด้วย ความยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมคะมีความร่าเริงยินดี ด้วย ทุกอย่างที่สนุกสนาน แต่ เรื่องที่ฝังอยู่ใน ข่าวประเสริฐนะซึ่งเป็นเรื่องที่ ดี สำหรับชาวโลก แต่เป็นความทนทุกข์ของ พระเยซู เพราะว่าพระเยซูต้องสละพระสิริที่ มีตั้งแต่ โลกยังไม่สร้าง ที่ได้อยู่ในพระบิดา แล้วเมื่อบังเกิดเป็นมนุษย์แล้วพระเยซูถูกจำกัดใน ความเป็นมนุษย์ และพระเยซูดำเนินชีวิตบนโลกนี้ ได้เวลาสั้นๆเท่านั้นก็คือ33ปี พระเยซูรับใช้ ในโลกนี้ประมาณ3ปีใน3ปีนั้นพระเยซูก็ได้ชิมลิ้มรสแห่งความทุกข์ ที่มาจาก ความ ต่อต้านของศัตรู จากการที่ศัตรูไม่ยอมกลับใจ จากการที่สาวกที่ ทรงอยู่กับพระเยซูนะแต่ไม่เข้าใจพระเยซูมาก จนกระทั่งถึงวินาทีที่พระเยซู จะเผชิญหน้ากับความตาย ก็ไม่มีสาวกสักคนที่สามารถที่จะ อยู่ อธิษฐานเผื่อพระเยซู พี่น้องคะ พระเยซูยังถูก สาวกคนหนึ่งอายัด แล้ว สาวกที่ อยู่กับพระองค์ตลอดนั้น ตลอดเวลานั้นในตอนที่พระเยซูถูกจับพวกเขาก็หายไป แล้วพระเยซูก็ต้องเผชิญหน้ากับความตายที่ไม้กางเขน ผู้เดียว เพราะว่าตอนที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนนั้นพระบิดาก็หันหน้าห่างจาก พระเยซูพี่น้องคะนี่เป็นความทนทุกข์ที่มากที่สุดสำหรับพระเยซู แต่ใครจะคิดได้ว่า ความตาย อย่าง มากขนาดนี้ ของพระเยซูคริสต์เจ้า กลายเป็นข่าวดีกลายเป็นพระพรแก่ชาวทั่วโลก เราทุกคนก็เชื่อในพระเยซู เชื่อว่าพระเยซูได้แบกบาปของเรา เชื่อว่า พระเยซูบาปของเราได้ตรึงบนไม้กางเขนกับพระเยซูแล้วและเมื่อพระเยซูฟื้นคืนพระชน เราก็จะได้ฝืนชีพด้วยการฝืนชีพของเราหมายถึงฝืนชีพไทยฟังไทยฝ่ายวิญญาณเพราะว่าวิญญาณของเราจะได้ สื่อเชื่อมโยงกับพระเจ้าได้แล้วเราเข้าใจพระเจ้าสามารถตรัสผ่านเราได้แล้วเพราะว่าเรารู้จักพระเจ้าแล้วนะพี่น้องคะ เมื่อวันนี้เมื่อเราฉลอง เฉลิม วันคริสต์มาส ก็ขอให้เราระลึกถึง เรื่อง ที่พระเยซูตายบนไม้กางเขนนั้น เพราะว่าผ่านความตายของพระเยซู มนุษย์ทุกคนจึงมีความหวังจึงสามารถที่จะรับสันติสุข ที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า สันติสุขนั้นไม่ใช่สันติสุขที่ทั่วๆไปที่ทุกอย่างราบรื่นทุกอย่างปลอดภัย แต่สันติสุขนั้น ซึ่งมีไหวให้กับเราเมื่อเราเจอกับความทุกข์ยากลำบาก เมื่อเราเจอกับ สิ่งต่างๆที่ เรา ต้อง ถูกทรมาน ถูกบีบบังคับถูกข่มเหง และเจ็บใจสิ้นหวัง แต่ในทุก อย่างนั้นเรายังมีสันติสุขที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าแม้ว่าเผชิญหน้ากับความตายของร่างกายเราก็ไม่กลัวเพราะว่าเรารู้ว่าเมื่อจบ ร่างกายนี้จบไปแล้วเรายังมีชีวิตนิรันดร์ฝ่ายวิญญาณ พี่น้องคะแล้วเราจะรอคอยการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซู นี่เป็นข่าวดีค่ะพี่น้องคะ ข่าวดีนี้พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเราทั้งหลายให้กับมนุษย์ทุกคน แม้ว่าคนยิวก็ตามชาวต่างชาติก็ตามก็จะได้รับแต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับสันติสุขเหมือนอย่างที่คริสเตียนบางคนก็ไม่มีสันติสุขเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่เพราะว่าในข้อพระคัมภีร์ที่ ทูตสวรรค์ได้สรรเสริญนั้นต่างบอกว่า สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์ทรงโปรดปรานนั้น เราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปรานไหมถ้าทรงโปรดปรานเราจะมีสันติสุข เราจะทำอย่างไรที่จะสามารถเป็น คนที่พระเจ้าทรงโปรดปรานได้ พระเจ้าทรง โปรดปรานแล้วก็ทรง มี พอพระทัยกับคนที่เขายำเกรงพระเจ้า และ ยอมใกล้และปรารถนาที่จะใกล้ชิดกับพระเจ้าปรารถนาที่จะ เข้าสนิทในพระองค์ ปรารถนาที่จะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าฟังคำสอนของพระเจ้าและจะมีใจที่ยอมเชื่อฟังและยอมทำตาม น้ำพระทัยของพระเจ้าทำตามคำสอนของพระเจ้าอย่าง ไม่อย่างอสุจิตสุดใจนะพี่น้องคะ ผู้คนเหล่านี้เขาจะเป็นคนฉลาดเพราะว่าเขารู้จักว่าพระเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมด้วยสติปัญญาจะสามารถประทานสติปัญญาให้กับพวกเขา แล้วเขาจะสามารถดำเนินชีวิตอย่างยุติธรรมตามคำสอนของพระเจ้าอย่างบริสุทธิ์เหมือนพระเจ้าทรงปรารถนากับประชากรของพระองค์ คนอย่างนี้จึงเป็นคนที่พระเจ้าทรงโปรดปราน ไม่ว่าเขาเป็นคนจนคนรวยผู้หญิงผู้ชาย ผู้อาวุโสผู้เล็ก ผู้ เด็กๆหรือ ผู้ใหญ่ก็ตาม พระเจ้าก็ทรงโปรดปรานในเขา ทรงรักเขาและสันติสุขของพระเจ้าจะสามารถที่จะ เต็มล้นในจิตใจของเขาได้เขาจึงจะเป็นคนที่รู้สึกว่าตนเองเป็นคนที่มีสันติสุขที่ทรง คุ้มครองเขานะพี่น้องคะ ชาวโลกปัจจุบัน ทุกคนต้องการสันติสุข เมื่อตั้งแต่หลังจากโควิดจนถึงวันนี้เราก็ได้ประสบกับหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมคะภัยพิบัติระบาดที่โรคระบาด เรายังเจอกับแผ่นดินไหว เรายังเจอกับน้ำท่วมการกันดารอาหาร และช่วงเวลานี้สั้นๆ3ปีนี้เราได้มีสงครามที่ใหญ่ๆนั้น3ครั้ง อย่างเช่น ก็คือการที่ สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียสงครามระหว่าง ชาวพม่าภายในประเทศของชาวพม่าและสงครามที่ระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์พี่น้องคะ คนตายไปตั้งเยอะ แล้ว จิตใจของเราก็ไม่สงบ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้องเก็บเงินดีหรือไม่เก็บเงิน ถ้าเก็บเงินแล้ว พระเยซูมาแล้วเราก็ใช้ไม่ได้ แต่ไม่เก็บเงิน ก็ไม่ได้หากพระเยซูไม่มาเราจะไม่มีเงินใช้ใช่ไหมคะ <laughs> ก็เลย ท่ามกลางความยุ่งยากลำบากความกังวลมากมายนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมว่า รักษาชีวิตของเราให้รอด อยู่ใน ความรอดของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะพี่น้องคะให้เรารับความรอดแล้วก็รักษาความรอดของเรายืนหยัดจนถึงวินาทีที่พระเยซูทรงเสด็จกลับมาครั้งที่สอง แล้วนี่เป็นข่าวดีให้เราร่วมประกาศ ข่าวดีแห่งคริสต์มาสนะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าด้วยใจที่ชื่นชมยินดีในความรักที่พระองค์มีต่อข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่ประทานสันติสุขท่ามกลาง ความยามที่ราบรื่นหรือในยามที่ยุ่งยากลำบากขอบคุณพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพเจ้าทั้งหลายขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสำแดงพระเยซูคริสต์เจ้าให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้ลูกทั้งหลายรู้จักที่จะฉวยโอกาสที่จะประกาศ ข่าวดีแห่งคริสต์มาสให้กับเพื่อนๆให้กับทุกๆคนขอพระเจ้าทรงนำขอขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ